ตอนนี้กำลังจะซ้อมคุณอาจารย์กำลังจะนำทีมงานซ้อม เสียงพิธีกรประชาสัมพันธ์ประกาศ
นะคะขอให้ท่านให้ความร่วมมือนะคะในการที่เข้ามาแล้วให้จอดเป็นที่ ร้านค้ารถเมล์นะคะมื้อนี้ก็ขอให้จอดเป็นที่เด้อเพราะว่าจะเป็นถนนคนเดินอย่างเดียว นะคะรถที่บ่ให้เป็นทางนะคะ ขอไปนั่งนะคะขอกองตอนนี้กันที่พวกแล้วเตรียมเข้ากล่องเพื่อที่จะกองบริการ
ตอนนี้กำลังกลับเข้ามาแล้วท่านผู้ชมทีมที่ไปซ้อม เมื่อสักครู่นี้กลับกำลังกลับเข้ามานะครับ ส่วนทีมนี้ก็กำลังจะลงไปฝึกซ้อมท่านผู้ชมเป็นทีมของน้องๆผู้หญิงเป็นภาพที่สวยงามมากท่านผู้ชมมองไปมุมนี้ จะดูสวยงามทีเดียว คงไม่ย้อนแสงเท่าไหร่เนาะ พักแล้วล่ะทีมนี้ ตั้งแต่เช้าแล้วทางนี้ก็กำลัง ออกกำลังกายวอร์มท่านผู้ชมมาดูสิ สวยงามมากทีเดียว เนี่ยวิธีการให้ร่างกาย ทำให้ร่างกาย ได้รับความพร้อมนะครับเนี่ยวิธีซ้อม อืม โอเคเห็นไหมท่านผู้ชม กำลังไปอีกแล้ว กลับไปอีกแล้ว เนี่ยทำให้ร่างกาย สูบฉีดเลือดสูบฉีดร่างกายท่านผู้ชม สุดยอดเลยท่านผู้ชมได้มาชมบรรยากาศ นักกีฬาต้องวอร์มร่างกายให้ อบอุ่นอยู่เสมอ นะครับ อืม เนี่ยขั้นตอนการ ออกกำลังกายท่านผู้ชมก็จะ ดู เป็นระบบเป็นระเบียบร่างกายก็จะ สูบฉีดให้อบอุ่นเพิ่มพลัง กำลัง ให้อยู่ แข็งแรงอยู่เสมอพร้อมอยู่เสมอท่านผู้ชม ฝั่งนี้ก็ ดูสิมีเสียงกลองสัญญาณ แจ้งเตือนเป็นจังหวะฟังแล้วก็ สุดยอดท่านผู้ชมดูสิเร็วมากท่านผู้ชมเนี่ย เห็นไหมดูสิ เอ้า ไม่ใช่ นี่เห็นไหม อืม แต่ละทีมก็ ต้องซ้อมต้องพร้อมอยู่เสมอท่านผู้ชมและมีครูบาอาจารย์ คอยคุมคอยกำกับอยู่ตลอดเวลาด้วย นะท่านผู้ชม วิวทิวทัศน์สวยงามมากทีเดียว เนี่ยก็จะมีนับ บรรยากาศ ให้ให้ร่างกายเราพร้อมเสมอต้องวอร์ม ให้ร่างกาย พร้อมอยู่เสมอท่านผู้ชมเอ้ยดูสิดีมากเลย เสื้อสีสันสวยงามมากทีเดียวท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วจากหลังจากที่ ลงไปวอร์มเมื่อสักครู่ท่านผู้ชม ขึ้นมาแล้วตอนนี้ขึ้นมาพักก่อน เขาก็มาพักดื่มน้ำดื่ม ป้องเอ่อจะได้ร่างกายสดชื่นท่านผู้ชม มีเรือ สำหรับขับเซฟเวลามีเหตุด่วนเหตุร้ายก็จะขับ ไล่ไปเลยครับท่านผู้ชม
จุดไหนเป็นอย่างไรจุดปล่อยเรือนะคะจะเป็นทางทิศเหนือนะคะแล้ว
เดินทางลงมาเพื่อที่จะ ไปซ้อมท่านผู้ชมเนี่ยดูสิเรือ จะดูทีมนี้ซ้อมมั่งเมื่อกี้ทีมที่ผ่านมาก็ซ้อมแล้วขึ้นไปพักผ่อนแล้วต่อไปก็จะเป็นทีมต่อมาท่านผู้ชมเรือสวยๆทั้งนั้นเลย จะขึ้นไปบรรจุฝีพาย แล้วก็ต้องสวม ต้องสวมชุด เอ่อชูชีพด้วยนะครับทุกทุกคนทุกท่านก็จะต้องสวม สวมเสื้อชูชีพ ตลอดเวลา กฎกติกาก็จะต้องสวมนะครับ จะได้รักษาความปลอดภัยนะครับท่านผู้ชม ยี่สิบ ท่าน สวยทุกลำเลยนะครับ สวยทุกลำ เนี่ยตอนนี้ลากำลังจะ ลงเต็มฝีพายเอ้ยให้เต็มลำยี่สิบ ยี่สิบฝีพายนะครับท่านผู้ชมสวยงามทีเดียวเป็นน้องๆผู้หญิงนะครับเก่งมากเลย เป็นสุภาพสตรีน้องๆผู้หญิงนะท่านผู้ชม ดูสิ สวยมากเลย ตอนนี้กำลังบรรจุฝีพาย ให้เต็มจำนวน อาจารย์ก็จะไปตามคุมดูแลความเรียบร้อยความพร้อม ของนักกีฬาอยู่ตลอดอย่างใกล้ชิด อืม อืม จะตีกลองด้วยจะมีเสียงกลองประกอบ จังหวะไปด้วยนะท่านผู้ชม นะครับ ดูสีเสื้อก็สวยงามทีเดียวนะครับสีฟ้าเอ๊ะไม่ใช่สิอุ้ยดูสิ <laughs> วิ่งเร็วมากเลยไปนู่นแล้วน่ะ โอ้ เอ่อชูชีพก็จะเป็นชูชีพสีฟ้า เสื้อก็จะเป็นสีขาว มีสีเขียว ด้วยนะท่านผู้ชม สวยงามทีเดียว ตอนนี้กำลัง จะไปลงซ้อม
พี่น้องที่เข้ามาด้วยค่ะให้จอดบริเวณด้านตะวันออกของร้านค้าด้วยค่ะตรงนี้ที่จอดรถเกาะกลางจะเป็นสถานที่จอดของคณะกรรมการ จัดงานนะคะดังนั้นคือเราอย่าเข้าไปนะคะจอด จอดในบริเวณข้างนอกนี้เลยค่ะจอดข้างนอกนี้เลยนะคะอย่าเข้าไปตอนนี้ลูกค้ากำลังเริ่มเข้ามากันแล้ว จอดเลยนะคะอย่าเข้าไปเกาะกลางด้วยค่ะเขาก็ได้
กำลังออกไปซ้อมท่านผู้ชม ภาพที่สวยงามมากทีเดียวท่านผู้ชมความพร้อมเดี๋ยวเราฟังเสียงกลองด้วยว่า จะให้จังหวะในเสียงกลองอย่างไรก็ต้องรอดูนะท่านผู้ชม อืม ตอนนี้อาจารย์ก็ไปควบคุมแนะนำกำกับ กับอย่างใกล้ชิดทีเดียวนะครับ สวยงามมากนะท่านผู้ชมวิวทิวทัศน์ดูแล้วมันจะเป็นตัดกับ จะตัดกับสีน้ำจืดก็จะดูสวยงามทีเดียว ตอนนี้ก็ แดดค่อนข้างจะร้อนหน่อยนะท่านผู้ชม อาจารย์ก็จะไปดูลูกศิษย์เห็นไหมเสียงกลอง สัญญาณเสียงกลองให้จังหวะท่านผู้ชมก็จะดูแล้ว เอ่อ เห็นไหมนั่นน่ะ นั่นท่านผู้ชมดูสิ คนตีกลองก็จะให้จังหวะ สุดยอดเลยท่านผู้ชมดีมากเลยดูแล้วนะสวยงามทีเดียว สวยจริงๆสลวยสวยงามมาก ทำความเคารพเรือแม่ย่านาง แล้วก็ โอเคออกไปแล้วท่านผู้ชมไปซ้อม ทางนู้นเสียงกลองแล้วก็ตีเป็นจังหวะจังหวะข้อเป็นจังหวะ ให้สัญญาณไปทางด้านนู้นแล้ว บรรยากาศ สวยทีเดียววิวทิวทัศน์
มาจากร้านครับ
เหรอเป็นเป็นคนขายของอยู่นี่เหรอครับ
ครับ
โอ้ขายดีไหม
ขายดีครับ
วันวันนี้ได้ขายของไหมครับ
ขายครับ
โอ้เจ้าของร้านเหรอชื่อร้านอะไรครับผม
ร้านต้นอ้อกับร้านน้องนาวาครับ
อ๋อมีสองร้านเหรออ๋อ ดีจังเนาะ อยู่ทางฝั่งไหนครับร้านของหนู
โซนสามครับ
โซนสามเหรอ
ทั้งสองร้านเลยครับ
จะขายทุกวันหรือขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์เวลาปกติทุกวันเลยเนาะครับเนาะ
ขายทุกวันเลยครับ
อ๋อดีจังเลยมีธุรกิจร้านอาหารด้วยเจ้าของร้านดีจังเลย สุดยอดเลยครับนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอให้ขายดีนะครับ มีลูกค้าเยอะๆเด้อ สุดยอดท่านผู้ชมดูสิน้ำทะเลสาบ ทุ่งกุลา สวยงามทีเดียว สัญญาณเสียงกลองดังเป็นช่วงๆเป็นจังหวะ นะครับ ชมดูน้ำมันใสมองเห็น อะไรนะผักหญ้าด้านล่างอย่างชัดเจนเลยใสปิ้งเลยท่านผู้ชม
ว่าตรงนี้มันลึกกว่าตรงนั้น มึงไปขำ เขาบอกเขาจะขันเที่ยงถึงตอนบ่ายสาม
ให้เล่นเลยเหรอ จะเล่นจริง
One, two, two, one, two, one, two.
น้ำไม่ตูมไม่
Two, one, two, two, one, two,
มาแล้วท่านผู้ชมมาแล้ว
two.
มึง
มาแล้วท่านผู้ชมกำลัง
น้ำโคตรไป
เขาจะตีกลองให้จังหวะ นะครับ
Two, one, two, two.
งานเล่น มึงเล่นกับกู ทำไม มันลึกนะมึง มันลึกนะมึงรู้ไหม ตอนแข่งเขาเคยไปกว่านี้อยู่ ไปที่รับรางวัล ไม่ได้ลื่น ไม่ได้ลื่นหรอก
ตอนนี้กำลังมาแล้วท่านผู้ชมกลับมาแล้วออกจาก สักครู่เมื่อกี้ที่ซ้อมไปสิ้นสุดที่เส้นชัยนะครับ ไปรอบหนึ่งแน่นอนเลย
โตโยต้า วีออส นะครับ ทะเบียน สองกไก่สเสือเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ด
ลำโพงเริ่มดังแล้วท่านผู้ชมดัง
สีบอลทองนะครับเจ้าของรถ Toyota Vios
ขยายดังเป็นจุดๆชัดเจนทีเดียว
ทะเบียน สองกไก่สเสือ เจ็ดเจ็ดแปดเจ็ด นะครับ กรุณามาเลื่อนรถของท่านนิดนึงนะครับ ขอบพระคุณครับ
มาอีกแล้วท่านผู้ชมรอบรอบนี้ก็มาอีกแล้ววอร์มรอบที่สอง
ก็พูดเกิน ถ้าเป็นจังหวะ ทำไมเขามีกองวะ กูงงตรงที่เขามีกอง
โอเคเข้าเส้นชัยพอดีเลย เข้าไปเส้นสุดที่เส้นชัยก็ความยาวก็ไม่ได้ไกลเท่าไหร่นักหรอก อืม
นี่กูจะล้างเรือ
พอดีถึงเส้นชัยแล้ว
ใช่
พอสายๆอากาศก็จะเริ่มร้อนท่านผู้ชมแดดก็จะจัดทวีความร้อนเข้ามาเป็นระยะระยะแล้วแหละ ตอนนี้ก็ เวลามันแดดแรงมากทีเดียวท่านผู้ชม นักท่องเที่ยวก็กำลังทยอยกันมาเรื่อยๆท่านผู้ชมตอนนี้ทีมน้องเขาก็กำลังไปอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะ ไปวอร์มเป็นเที่ยวที่สามรอบที่สามนั่นเองมาแล้วท่านผู้ชมตอนนี้เห็นไหมได้ยินเสียงสัญญาณเสียงกลองไหมเขาตีรัวๆนั่นแหละ เขาให้สัญญาณในการซ้อมดูสิเร็วมาก เนี่ยท่านผู้ชม กีฬากิจกรรมของนักกีฬา เข้าเส้นชัยแล้ว กลับมาแล้วท่านผู้ชม เข้าจอดแล้วเธอเข้า จุดพัก แล้วก็จะพักต่อไปท่านผู้ชมครบรอบในการบอมสามเที่ยว นะครับก็เข้าทุ่นจอดพักเท่านั้นเองแล้วก็ต่อจากนั้นก็จะได้นักกีฬาก็ไปพักผ่อนเพื่อที่จะ ดื่มน้ำดื่มท่ากินข้าวกินปลาอาหารก็จะได้เวลา แข่งในลำดับต่อไปนะท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวจุดถ่ายภาพจุดเช็คอิน เอาละคงเก็บภาพบรรยากาศไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อย ติดตามชมในช่วงเวลาแข่งขันตอนต่อไปนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ ตอนนี้น้องๆนักกีฬาก็ พัก รอเวลาก่อนนะครับ